สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม เข้าสู่วันที่ห้าแล้วครับของปฏิบัติการ แต่ว่าการเก็บกู้นั้นจบไปแล้วครับต่อไปจะเป็นปฏิบัติการลากเรือครับ ในช่วงเช้าหลังจากที่ มีการ ดึงกัน นะครับถึงสองครั้งด้วยกัน เรือไม่ขยับต้องยุติเอาไว้นะครับ วันนี้พร้อมกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เป็นไงบ้างช่างตอง น้ำหนักหายไปกี่โลแล้วนี่ น้องกำปั้น วันนี้ไปอีกหรือเปล่าครับ ไปกู้เรือไหมวันนี้ ฮะ หนูจะไปช่วยพ่อครับ
หืม หืม เปิดไหมสิ
ต่อไปจะเป็นนักกู้เรือนะครับน้องกำปั้น
มึงได้นั่นโต๊ะ
เป็นรุ่นจิ๋วที่สุด ที่ไป ร่วมภารกิจนี้ด้วยนะครับ คนกลางล่ะไปไหมคนกลางเนี่ย
ป้ากี่ดื้อ
น้อง น้องเมย์ทำไปไหม
ไป ไปโต๊ะ
เมื่อวานคนโตก็อยู่ทั้งวันนะครับ สุดยอดมากๆ
เออ
น้องกำปั้น น้องอันปัน แล้วก็น้องอันอังเปา นะครับสามคนแล้วลูกสาว ลูกสาวลูกชายช่างอุ้ย ช่างบอยครับ กับช่างเจ นำเครื่องสูบน้ำขึ้นครับ เตรียมพร้อมอุปกรณ์เสบียงอาหาร ช่างอุ้ยครับเก็บ เสบียง นะครับให้พลังงานเกลือแร่ ที่มหาศาลนั่นก็คือกระท้อนนั่นเองครับ นี่มันล่นบ่ เสบียงต้องพร้อมครับกองทัพนี่ ถ้าขาดเสบียงไปนี่ก็ ไร้ประสิทธิภาพครับ ช่างอุ้ยบอก ท้องต้องอิ่มไว้ก่อน เมื่อท้องอิ่มสมองก็ลื่นไหล ซื้อน้ำมันครับ เป็นเชื้อเพลิงในการใช้เครื่องสูบน้ำครับ วันนี้ช่างอุ้ยจัดเต็มแน่นอน วันนี้เราจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าช่างอุ้ย คาดการเอาไว้
มันต้องได้แล้วครับผม
มันต้องได้แน่นอน
แต่ตอนมองไม่เห็นยังว่าจะได้อยู่ครับ
ถ้าไม่ได้เราเอาพนักงานปั๊มไปช่วยไหม <laughs> ถึงแล้วครับ หน้าเขื่อนเจอกับป้ายเหมือนเดิมครับวันที่ห้าราศีสไลด์ จวดครับ เจอกันอีกแล้วครับ เรือดูดทรายลำนี้ ทางเข้า ทีมงานผู้ใหญ่เฮง ฐานปฏิบัติการของเราอยู่ด้านนู้น ช่างอุ้ยนะครับไปสำรวจตรวจตา นี่คือ ฐานปฏิบัติการนะครับยังอยู่ท่านี้ เมื่อคืนนี้จบไป นะครับประมาณห้าทุ่ม คืนของ อ่าคืนที่สองของปฏิบัติการ นะครับแต่ว่า วันที่ห้าแล้วครับวันนี้ วันที่ห้าของวันวันปฏิบัติการนะครับ ห้าวันเต็มแล้ว ห้าวัน สองคืนนะครับ ดึงไม่ขึ้นต้องต้องหยุดเอาไว้ สูบน้ำออกเนื่องจากน้ำเยอะ นะครับเรืออยู่ด้านหลัง ทีมงานกำลังเดินทางมานะครับ ให้ดูคร่าวๆกันไปก่อน เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วผมก็ นะครับเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรก นะครับก็มีกลับบ้านบ้างระยะทาง อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับจากนี่กลับบ้านผมก็มีกลับไปอยู่สองวัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับ เช้าก็ต้องรีบมาแต่เช้า เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว ไม่เห็นรูปเรือ เดี๋ยวถอดใจ เดี๋ยว เอฟ ซี ด่าอีกยุ่งอีกนะ นี่แหละครับคือ บรรยากาศในช่วงเช้าของ วันปฏิบัติการวันที่ห้านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ด้านหลังนะครับเพราะว่า หลังจากจบ หยุด ปฏิบัติการไป ในช่วงกลางดึกนั้น มองไม่เห็นนะครับภาพอาจจะมืดนิดนึง ตอนนี้สว่างแล้วครับนี่ เราก็จะเห็นเรือเห็นสลิงเห็นอะไรที่เกี่ยวอยู่ เนื่องจากว่าน้ำแล้วก็โคลนเนี่ยอยู่บริเวณห้องโถงด้านหลัง ของด้านท้ายของเรือนะครับเยอะ ทำให้ หน้าเรือเนี่ย เชิดกว่านี้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรตอนนี้ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะสูบน้ำออกหมดแล้วนะครับนี่พี่บ๊อบ นะครับพี่บ๊อบนี่คอยอยู่ที่ หน้างาน เรือขนาดห้าสิบตัน ตอนนี้เรือดิ วางแนบแนบพื้นนะครับ แนบพื้นเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ติดที่ว่าสลิงดึงเอาไว้อยู่นะครับ เกี่ยวกับเครนห้าสิบตัน เกี่ยวกับรถวิน หลังจากที่เรากู้สำเร็จนะครับ ภารกิจกู้เรือนี้สำเร็จลุล่วง เรียบร้อยนะครับ ภารกิจที่ดึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คือการขยับเรือนะครับ ขยับขึ้นไป บนฝั่งนะครับ ช่วงท้ายเรือเนี่ยจะมาอยู่บริเวณหัวเรือจุดนี้นะครับหัวเรือก็นู่นแหละครับนับไปเลยสี่สิบห้าเมตร ก็นู่นแหละ เลยปุกกี้แมคโครไปอีก นะครับ กู้เรือขึ้นมานะครับสาเหตุก็คือเรือมันรั่ว นะครับเรือรั่วแล้วก็ เอามาจอดรอ มาจอดรอเทียบท่า นะครับบริเวณท้ายเนินดินแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นร่องน้ำมูลนะครับที่เขื่อนราศีสไลด์ จังหวัดศรีสะเกษ จอดรอปักสมอเอาไว้ รอน้ำขึ้นนะครับ เขามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตลอดเวลา นะครับออกจาก ห้องโถงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตลอดเวลาในระหว่างที่ รอ รอน้ำขึ้นนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลา เป็นเดือนเลยล่ะครับหลายเดือนเลยล่ะ ที่ต้องสูบน้ำออกเพื่อไม่ให้เรือนั้นจม แต่ว่า มีพายุใหญ่นะครับ ตามที่ได้สอบถาม มีพายุใหญ่มาแล้วก็ ทำให้น้ำเนี่ย ท่วมเรือ นะครับเพราะว่าเรือนี่รั่วอยู่แล้ว ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบน้ำระบายออก ไม่ให้เรือจม แต่ว่าเนื่องจากว่าน้ำนี่เข้าเยอะ สูบน้ำออกไม่ทัน นะครับในขณะที่เรือนี่จอดนี่แหละไม่ได้บรรทุกทรายนะครับ ทำให้เรือนี่จมลงสมอขาดไปหนึ่งตัว นะครับพายุใหญ่พัดเรือสมอขาดหนึ่งตัวแล้วเรือก็เหวี่ยง เหวี่ยงแล้วก็ จมลงที่ก้น เขื่อนแห่งนี้ นะครับจน กระทั่ง มีการ กู้นะครับจ้างนักประดาน้ำมา ผูกสลิง สลิงเส้นใหญ่ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ลากขึ้นไม่ขึ้นนะครับกู้ยังไงก็ไม่ขึ้น ก็เลยยุติภารกิจแล้วหลังจากนั้นน้ำก็ขึ้น นะครับพอน้ำขึ้นเนินดินแถวนี้จะไม่มี นะครับนี่เนินดินแถวนี้ จะหายหมดเลยเครื่องจักรก็ไม่สามารถเข้ามาได้ นะครับกว่าน้ำจะลด เครื่องจักรก็ยังเข้ามาไม่ได้นะครับแต่ปีนี้แล้ง ก็เลย ทำให้พื้นดินแห้งได้สมควรแก่เวลา นะครับผ่านไปเป็นเวลาสามปีนี่แหละ ทำการกู้ อีกรอบหนึ่งก็คือครั้งนี้ แล้วก็สำเร็จครับด้วย ความร่วมมือของทีมงานที่ได้เห็นผ่านๆมานะครับทั้งรถวินรถเครน ทั้ง กำลังพลต่างๆสุดยอดมากๆ กู้ขึ้นมาได้ นะครับปฏิบัติการนี้จบสิ้น แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งปฏิบัติการมาก็คือการขยับขึ้นไปบนบกนะครับ ลากเรือ
ไอดอลนะครับ ตอนนี้
ลากเรือบนบกนี่
ทีเล็กสายมันนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ายากง่ายแต่ว่าอย่างที่เห็นเมื่อคืนนี่
มาแล้วครับยูทูบเบอร์เจอกันแล้วครับ
เพลาขาดสลิงขาดกันกระจุกกระจายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝั่งนู้นครับ
นี่ยูทูบเบอร์ตัวจริงนะครับ
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ซิ่ง นะครับยูทูบเบอร์ช่องใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างให้ ขณะทำภารกิจนี่เองครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมไปติดตามนะครับ
ยอดมากนะครับ ตอนนี้เข้าไปติดตามทางยูทูบเบอร์ YouTube นะครับ
อ่า
ตีเล็กสายมันนี่ ขั้นที่ที่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ ระดับโลกเลยนะครับ เพราะว่า เน็ตที่ เป็นไอดอลที่ติดตามเยอะที่สุดนะครับ ใน YouTube นะครับ
อ่า
ในขณะนี้นะครับ
เพราะว่างานนี่ใหญ่เหลือเกิน
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้แหละครับ
สุดยอดมากๆ
นะครับ ก็ จะมีอีก YouTube หนึ่งนะครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้ก็คือวุ้นเส้นสายมันนะครับ
แต่ว่าวันนี้วุ้นเส้นไม่ได้มา
วุ้นเส้นไม่ได้มาเป็นวันที่สองนะครับแต่ว่าก็ยังมีนะครับ
อ่า
ยังมี คลิปเข้าไปให้วุ้นเส้นดูอยู่นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะ
เตรียมพร้อมกันนะครับ
ช่างอุ้ยนะครับขึ้นไปสำรวจ บริเวณท้ายเรือฝั่งนู้น
จะเสียมเกณฑ์นะครับพิมพ์เข้ายูทูบเบอร์ว่า
ระดับ ระดับ ท้องเรือนะครับก็แช่น้ำอยู่นิดหน่อย
จะเสียมเกณฑ์นะครับ
นะครับเพราะว่าเรือนั้นเกยฝั่งมา
วันนี้นะครับก็
มีแต่หางเรือที่ยื่นพ้นออกไปประมาณสิบเมตรเท่านั้นเองครับ
ภารกิจวันนี้ถ้าไล่ตามจริงนะครับเป็นวันที่ห้า
เดี๋ยวรอทีมงานมาถึงนะครับก็จะมีการ
แต่รถบินมาก่อนหนึ่งวันเป็นหกวันนะครับ
ทำปฏิบัติการ ขยับเรือนะครับปฏิบัติการกู้นั้นจบสิ้นลงไปแล้ว
ครับ
ลองมึงวิเคราะห์อากาศ
นี่เป็นปฏิบัติการขยับเรือ
ที่เขาตำต้มมาน้ำน้ำได้หมอ
แล้วพบกันใหม่ครับ
จังอุยครับ
ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ